สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถยนต์ Toyota Camry สองจุดห้า Premium นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการ ดูเจ้ากล้อง Toyota ที่ติดกับรถมาคันนี้นะครับผมเป็นกล้อง Toyota จริงๆนะครับผมนะว่ามันใช้งานอย่างไรอะไรยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะเปิดคลิปผ่าน โทรศัพท์กันให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนว่า มันใช้งานยังไง มันดูคลิปกันยังไงนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเปิด ก่อนละกันครับ เปิดยัง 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 อาจจะถ่ายย้อนแสงสักนิดนึงนะครับ โอเค มานี่ เปิดแล้วใช่ไหม ขั้นแรกเลยเราต้องต่อ เราต้องต่อกับโทรศัพท์มือถือกันครับ ก่อนนะครับ ทุกทุกคนด้วยการ กด ให้มัน กดปุ่มอะไรก็ได้สักหนึ่งปุ่มครับทุกคนให้ให้มัน มีหน้าจอนะ นะ แล้วกดปุ่มสองครับทุกคน ค้างไว้ครับ กดปุ่มสองค้างไว้แล้วกันนะ อ่า เหมือนมันจะมี สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยนะเห็นไหมตรงนิ้วที่ผมชี้อยู่เนี่ย พอกดค้างไว้ประมาณสามวิครับทุกคน แล้ว เราก็มา ดาวน์โหลด นี่ครับ ดาวน์โหลด ไอคอนนี้ครับ Toyota ดี วี อาร์ ครับทุกคนนะ ปุ๊บเปิดมาปุ๊บเป็นเป็นยังไง เรามาลองดูกันแล้วกันนะครับ
โอเคครับ พอเข้าแอปมานะครับผมก็กด Understood เข้าใจถึงความเสี่ยงก่อนนะครับผม แล้วก็ไปที่ Setting Wi-Fi ครับ ซึ่งในคลิป ที่แสดงอยู่นี้นะครับผมนะ มันจะไม่ติดนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เลือก Wi-Fi ของกล้องนะครับผมนะ อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เราไปที่ Wi-Fi Setting นะครับผมนั่นนะ แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่เราเปิด Wi-Fi ของกล้องตะกี้นี้นะครับ เราก็ทำการเลือก Toyota แล้วก็ตามด้วย Serial Number ของเบอร์เครื่องนะครับผมนะ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรมใหม่นะครับผมนะ โปรแกรมก็จะ Connect ผ่านได้หน้าจอประมาณแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ Memory Card นะครับผมเพื่อดูวิดีโอที่ กล้องเขาบันทึกไว้ครับ การดูวิดีโอที่บันทึกไว้ในแอป Toyota ดี วี อาร์ ที่เชื่อมกับกล้องแท้ Toyota ที่ติดมากับศูนย์นะครับผมนั่นก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ